ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับวันนี้จะพามาเที่ยวตลาดเนาะตลาดทาดหลวงเนาะตลาดทาดหลวงเนาะอยู่สามแยกเลยเนาะ สามแยกทาดหลวงเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยโอเคไป บรรยากาศเนาะสามแยกทาดหลวงเนาะ เมื่อนี้ก็เป็น เมื่อฝนตกมาหน่อยนึงเนาะเช้าไปแล้วฝนเนาะ ฝนตกไปหน่อยนึงนะครับ ตกไปแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงสามแยกเลยนะครับ สามแยกเนาะนี่เป็นตลาดเนาะ ตลาดขายของสุกตอนเย็นเนาะขายพวกของกินเนาะ ขายพวกของกินพวก เนาะอาหารพวกกับข้าวพวกอะไรอย่างงี้เนาะมีน้ำปั่นด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฝั่งเนาะ อันนี้เป็นสามแยกเนาะ มองไปนู่นจะเป็นเนาะ เป็นท่า เนาะธาตุหลวงเนาะ เป็นสนามที่ว่าเขาออกกำลังกายกันเนาะสนามที่ว่า คนที่ว่าเขามาออกกำลังกายนะครับนี่ครับเป็นสนามเนาะ นี่ก็จะเป็นตลาด ฝั่งทางนี้จะเป็นอเมซอนนะครับนี่ครับอเมซอนเนาะใครจะกินอเมซอนก็ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับ ไปตลาดเลย ครับ สวนสาธารณะเนาะ สาธารณะเนาะ โอเคข้ามกันไปเลย โรตีด้วย โรตี มีน้ำปั่นด้วยนะครับ ปั่นแก้วแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย ส้มตำโอ้ไปจะกินเนาะส้มตำ มีขนมหวานด้วยเนาะ โอ้มีปลาหมึกด้วยเนาะ อ้าว <laughs> ขายอยู่นี่เหรอ <laughs> ขายยังไงข้าวโพด
เก่าที่เก่า
เออโอ้ย คือเก่าแล้วเข้มของเนาะ
เอาแล้ว
ขายยังไงขาย
ขายขนมจีบก็พอแล้ว
เอ่อข้าวโพดเนาะ
เออ
ขายดีอยู่เนาะ ยังคุยตั้งไหนยังคุยไม่เห็นเลย
เอ้าเราก็ไปขายอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่
เออจากเซ็นเตอร์เนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวออกมาแป๊บนึง
เออเออ
อืมไก่ มีขนมหวานด้วย ไก่ทาปลาแดกเนาะตำ โอ้ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นหมูป่าเนาะอันนี้เนาะ อืม เออเป็นตากินอยู่เว้ย ตอนออกมาจั่งมากินเนาะ โอ้ปลาทูอยู่นี่เอง ปลาทูไทยก็มีเนาะไข่ ปลาทูไข่โลก ปลาหมึกทุเรียน แก้วมังกรบักม่วง โอ้ยำมีหายอาหารเนาะยำ อืม
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เป็นขายของสุกเนาะ นี่น่าจะเป็นแกงเห็ดแกงเห็ด ขายของสุกของอยู่ของกินเนาะตอนแลงเนาะ ตลาดก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มัน เขาหยุดกันนะเนาะมีขนมด้วย ขนมขนม ไก่ย่างทาปลาแดก ก็จะประมาณนี้นะครับ นก ไก่ตัวเท่าไหร่ ห้าสิบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไก่เนาะ ซื้อไก่ แจ่ว ได้ไก่เนาะได้ไก่เอาซื้อไก่ ไก่ตัวหนึ่งเนาะไก่ลาดเนาะ ไปกันเลย อันนี้ขายจังไดเนาะ ถุงห้าพันบาทอ๋อนี่ ได้สี่อย่างเนาะ
โอ้ยว่าไหนอย่างเลยว่านั่งวันเกิดเมื่อยนะเว้ย
เอาอันนี้กล้วย กับอันนี้ ได้สี่อย่างเนาะ ได้สี่อย่าง อ่า เออแล้วก็ ก็เอาสองอย่างนี่แหละเอาเป็น เอาสิเป็นที่เที่อะไรเออ นี่บอกวะ สมครับ ไปใส่ไก่ โอ้เขียด อันนี้เป็นอย่างพื้นท่อมันไว้
ตัวนี้เป็นสีติดมันตัวนี้ก็สีติดมันนั่นก็เรียกไปตอนหน่อยตอนใหญ่
เออ
เอาตอนใหญ่ได้เหรอ
เออตอนใหญ่
โดยผู้ก็เอาสามตอนสิได้ถึงสามสิบ
สามต้นมา
โดยสามสิบห้าเนาะ ลึกหน่อย
สามต้น
ตัวนี้เป็นสีโดย ตัวนี้มันเป็นสีติดมัน
เออเอา
โดย อีกถุงนึง ลูกว่าถุงใหญ่ใส่ถุงนึง
ฮะ
ตอนนี้มัน
เออข้าวเหนียวได้แล้ว
โดย
อ่ะงั้น
โดยพ่อมันเป็นสิบหาพอ
อืม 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 นี่หมูป่าวะนะ เออนึกว่าหมูป่า <laughs> อันถุงเท่าไหร่ สิบพัน สามยาสองหาเนาะมันตัดไปพอดี หวาน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ